ก่อนก่อนจะกินนะ ขอนับก่อน สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด ลูกนะคะ ใหญ่มาก อืม สวยจริง นี่ สวยจริง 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 สวยจัง ท่าสวยนะคะวันนี้ ระวังเหยียบอันนี้หนาม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เกษตรกรมือสมัครเล่นนะคะ ก็จะทำหน้าที่ของเกษตรกรนะคะ ได้หน่อกล้วยมาสองหน่อค่ะ ก็กำลังจะขุดปลูกหน่อกล้วยกันนะคะ แม่บอกว่ามันคือกล้วยน้ำว้าเขียวนะคะ ที่จะมีไส้ นะคะ เหลืองๆ แล้วก็เนื้อหวานด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้าให้มาทั้งหมดสี่หวีห้าหวีหกหวีแล้วนะคะ ลูกสวยมากนะคะ ก็เลยขอหน่อเขามาปลูก วันนี้ก็เลยจะเป็นเกษตรกรมือสมัครเล่นนะคะ ถือจอบไปงั้นนะคะ แต่เดี๋ยวจะใช้ใช้ ตากล้องนะคะเป็นคนขุดแทน อีเดี๋ยวมาคอยดูกันนะคะ ติดตามชม ใช้นักวิ่งอัลต้ามาราธอน <laughs> ขุดดินนะคะ เดี๋ยวดูจะมือจะพองไหม
พอง ไม่ได้ใส่ถุงมือ
มาค่ะ มาทดลองปลูกกันดูว่า กล้วยที่ได้มาจะเป็นหรือจะตายนะคะ ก็ดินแถวบ้านแถวระยองเนาะ ก็จะเป็นดินที่แบบ เอ่อ ดินที่ถมแถวบ้านจะเป็นดินก้นบ่อนะคะ เขาบอกว่าเป็นดินมันปู นะคะ เขาว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราอาจจะต้อง นะคะ ใช้ดินปรุงนะคะ เพื่อช่วยนิดนึง นะคะ ให้อาหารเขาหน่อย โอเค
เกษตรมือใหม่
อืม
มือใหม่หัดปลูกเลยอ่ะ
ใหม่มาก นี่นะคะ เดี๋ยวจะรู้เรื่องกันว่า <laughs> สองต้นนี้มาเดากันดีกว่า
ใครจะออกลูกก่อน
<laughs> ว้า <laughs> เอามีชีวิตรอดก่อนดีกว่า
เฮ้ย อะไร
<laughs> ปลูกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ปลุกเสกวิชาหน่อยไหม นะท่านอาจารย์ตั้ม
ฟื้นฟื้นฟื้นโตโตโตฟื้นฟื้นฟื้นโตโตโต
แค่ก้นหลุมมันเปียกแค่นั้น นี่นะใบเขียวอาจีนะคะ เดี๋ยวรอดู จะรอดไม่รอด
มันไม่ยากหรอกเนี่ย
ก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการลงต้นกล้วยของเราสองต้นนะคะ กล้วยน้ำว้าเขียว เดี๋ยวรู้เรื่องนะคะ เดี๋ยวรู้เรื่องเกษตรมือใหม่แท้ๆ <laughs> นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาคอยติดตามชมนะคะ ว่ากล้วยน้ำว้าเขียวนะคะ ที่เราเอามาลงนี้นะคะ จะได้กินผลเมื่อไหร่นะคะ จะมีชีวิตรอดอยู่ก่อนไหมดีกว่านะคะ แต่เหนื่อยเอาเรื่องน่าดูนะคะ ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมะนาวกันต่อนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ให้กับพวกเราด้วยนะคะ มือใหม่เด้ๆบ๊ายบาย หวีใหญ่มากนะคะ กล้วยน้ำว้าเขียวนะ เราก็เพิ่งรู้ว่านอกจากน้ำว้าขาวแล้วมีน้ำว้าเขียวด้วยนะคะ รู้แต่น้ำว้าขาวและน้ำว้าตรงนะคะ วันนี้ก็ คุณยายบอกมาว่าเนี่ยพันเนี้ยน้ำว้าเขียวไส้จะเหลืองๆเหมือนคาราเมลจะหวานกว่าน้ำว้าขาวอีกนะคะ เราก็เลยจะมาลองให้ดูว่า มันเหลืองจริงไหมมันหวานจริงไหมมา ก่อนก่อนจะกินนะ ขอนับก่อนสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบเจ็ดลูก นะคะใหญ่มาก นะลองกัน สีทองนี่พี่โหแต่ดูดิ สวยจริงๆแล้วก็ที่สำคัญนะ
น่ากินว่ะ
เขาบอกว่ากล้วยประมาณนี้คุณประโยชน์เยอะมากเลย ดีต่อลำไส้วิตามินเยอะด้วยนะคะเพิ่งอ่านเจอ น้ำสีสวยงามมาก นะคะแต่ถ้าจะเอาเส้นใยเยอะต้องให้แข็งกว่านี้หน่อยนึง นะคะ สวยจริง นี่ สวยจริงสวยจริงสวยจริงสวยจัง นะคะขออนุญาตกัดโชว์กัดโชว์ครับพี่น้อง อืมอืม อืมหวานจริง หวานกว่าน้ำว้าขาวด้วย อันนี้บอกว่ายังไม่เละด้วยนะแต่แบบ มันหวานแบบหวานชื่นใจอ่ะ อืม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 
เนี่ยที่ว่าคาราเมลอะเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
ถ้า ถ้างอมกว่านี้นี่จะคาราเมลมากกว่านี้ นะงอมกว่านี้จะคาราเมลมากกว่านี้นะคะบอกเลย อืม อืม รสชาติดี พี่ต้องลองเอง
อืมโอเค
มา อืม